สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ Siang Sathorn Nam ช่อง ที่เราจะพาคุณย้อนกลับไปในยุค 90 ยุคที่เต็มไปด้วยความทรงจำอันอบอุ่นและพลังบวก วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกดีในยุคนั้น ไม่ว่าจะเป็นการสะสมสติ๊กเกอร์ดราก้อนบอลในสมุดการเล่นเกมในตู้เกม หรือแม้แต่การนั่งดูการ์ตูนที่เราชื่นชอบในวันเสาร์อาทิตย์ทุกอย่างล้วนมีความหมายและความทรงจำที่สวยงามในใจเราใช่ไหมครับ ถ้าพูดถึงการสะสมสติ๊กเกอร์ดราก้อนบอลหลายคนคงจะนึกถึงความตื่นเต้น เมื่อได้เปิดซองสติ๊กเกอร์ใหม่ๆ และได้เห็นตัวละครที่เราชอบอย่างโกคูหรือเบจิตะ มันเป็นความรู้สึกที่ยากจะลืมเลือนเลยใช่ไหมครับ ลองนึกภาพดูนะครับว่าเมื่อเราเปิดซองสติ๊กเกอร์แล้วได้เห็นนั้นตัวละครที่เราชื่นชอบมันเหมือนกับการได้พบกับเพื่อนเก่าที่เราคิดถึงมากๆเลยทีเดียว บางครั้งเรายังมีการแลกเปลี่ยนสติ๊กเกอร์กับเพื่อนๆ เพื่อที่จะได้ตัวละครที่เราต้องการ มันเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความสนุกสนาน และการสร้างสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเพื่อนๆ และถ้าคุณมีความทรงจำเกี่ยวกับการสะสมสติ๊กเกอร์ดราก้อนบอลหรือการ์ตูนที่คุณชอบในยุคนั้น อย่าลืมมาแชร์กันในคอมเมนต์นะ ครับเราอยากฟังเรื่องราวของคุณ นอกจากนี้ยังมีเกมที่เราชอบเล่นในตู้เกม ไม่ว่าจะเป็นเกมต่อสู้หรือเกมผจญภัย เราเคยไปเล่นที่ร้านเกมกับเพื่อนๆ และแข่งขันกันว่าใครจะทำคะแนนได้สูงสุด มันเป็นช่วงเวลาที่สนุกสนานและเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ คุณยังจำได้ไหมครับว่าเราต้องรอคิวเพื่อเล่นเกมที่เราชอบ บางครั้งเราต้องรอเป็นชั่วโมงเพื่อให้ได้เล่นเกมที่เราต้องการ และเมื่อถึงตาของเรา เราก็จะรู้สึกตื่นเต้นมากๆ ว่าจะทำคะแนนได้ดีแค่ไหน ถ้าคุณมีประสบการณ์ที่น่าจดจำเกี่ยวกับการเล่นเกมในยุคนั้น ก็อย่าลืมเล่าให้เราฟังด้วยนะครับ และถ้าคุณชอบพอดแคสต์ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และแชร์ให้เพื่อนๆของคุณได้ฟังกันด้วยนะครับ เพราะเราต้องการให้ทุกคนได้ย้อนกลับไปในเขาความทรงจำที่ดีๆ ร่วมกันในยุค 90 นั้นมีอะไรหลายอย่างที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นเพลงที่เราฟัง การแต่งตัวที่เราชอบ หรือแม้แต่การใช้ชีวิตที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความหมาย ลองนึกถึงเพลงที่คุณชอบในยุคนั้น สิครับ เพลงที่ทำให้คุณรู้สึกมีชีวิตชีวาหรือเพลงที่ คุณฟังแล้วทำให้คุณนึกถึงความทรงจำดีๆ กับเพื่อนๆ หรือคนที่คุณรัก และถ้าคุณมีสไตล์การแต่งตัวที่คุณยังจำได้ ก็มาแชร์กันเถอะ ครับ เราอยากรู้ว่าคุณมีความทรงจำอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกดีในยุคนั้นบ้าง การแต่งตัวในยุคนั้นก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าสีสันสดใส หรือรองเท้าผ้าใบที่เราชอบใส่ไปโรงเรียน และสุดท้ายนี้ ขออัด หาทุกคนมีความสุขกับการย้อนกลับไปในความทรงจำที่ดีๆ ในยุค 90 นะครับ ขอบคุณที่ติดตามฟังพอดแคสต์ Siang Sathorn Nam แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับฟังจนจบ หากคุณรู้สึกเพลิดเพลิน หรือได้รอยยิ้มเล็กๆ จากเรื่องราวในวันนี้ ฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไป